สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็น EP 3 ของเราแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP 2 ก็เหมือนเดิมค่ะ พินก็มีวางลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์แล้ว อย่าลืมไปเรียนกันเยอะๆนะคะ ซึ่งหัวข้อที่พี่จะมาสอนในวันนี้คือ present simple ซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 tense ของเรานั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า รูปแบบประโยคของ present simple คือ subject บวก verb ช่องที่ 1 เดี๋ยวเราจะต้องดูก่อนค่ะว่าประธานในประโยคของเราคืออะไร ถ้าเป็น he, she, it หรือประธานเอกพจน์ ให้เราเติม s หรือ es หลัง verb แต่ถ้าเป็น I, you, we, they หรือประธานพหูพจน์ เราไม่ต้องเติม s หรือ es ค่ะ และเราจะใช้ tense นี้ในกรณีไหน จะถูกแบ่งออกเป็น 4 กรณีหลักๆ ค่ะ เริ่มที่กรณีที่ 1 คือ เราจะใช้เมื่อเราพูดถึง facts นั่นก็คือข้อเท็จจริง ยกตัวอย่างเช่น When the earth moves around itself, it makes day and night. เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดกลางวันกลางคืน หรือ I come from Thailand. ฉันมาจากเมืองไทย ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงค่ะ กรณีที่ 2 คือ กิจวัตรประจำวัน โดยในประโยคมักจะมีคำเหล่านี้ คือ usually, sometimes, always, rarely, often, every day, every week, every month และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I get up at 7 a.m. every day. ฉันตื่นตอน 7 โมงทุกวัน หรือ She often comes to my house. เธอมักจะมาที่บ้านของฉันค่ะ กรณีที่ 3 คือตารางเวลา ยกตัวอย่างเช่น The shop opens at 9 a.m. ร้านเปิดตอน 9 โมง หรือ The bus arrives every 30 minutes. รถบัสมาทุก 30 นาทีค่ะ และกรณีสุดท้ายคือความชอบหรือความคิดเห็น ยกตัวอย่างเช่น I like Chinese food. ฉันชอบอาหารจีน หรือ She doesn't like science. เธอไม่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับประโยคคำถาม เราจะใช้ verb to do นั่นคือ do หรือ does วางไว้ที่หน้าประโยคของเรา ส่วนประโยคปฏิเสธให้ใช้ don't หรือ doesn't วางไว้หลัง subject หรือประธานของเราค่ะ โดยก็ขึ้นอยู่กับว่าประธานในประโยคคืออะไร เราจะเลือกใช้ do หรือ don't เมื่อประธานของเราเป็น I, you, we, they หรือประธานที่เป็นพหูพจน์ ส่วนเราจะเลือกใช้ does หรือ doesn't เมื่อประธานของเราเป็น he, she, it หรือประธานเอกพจน์ โดยเมื่อมี does หรือ doesn't ในประโยคแล้ว เราจะไม่เติม s หรือ es หลัง verb ละค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บอกเล่า The bus arrives every 30 minutes. รถบัสมาทุกๆ 30 นาที คำถาม Does the bus arrive every 30 minutes? รถบัสมาทุกๆ 30 นาทีหรือเปล่า ปฏิเสธ The bus doesn't arrive every 30 minutes. รถบัสไม่ได้มาทุกๆ 30 นาที ก็จะเห็นว่า the bus เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ ดังนั้นเราจึงเลือกใช้ does และเราจะไม่เติม s หลังคำว่า arrive แล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับบทเรียนในวันนี้ ซึ่งเกี่ยวกับ present simple ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัย ก็สามารถถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลย และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe เป็นกำลังใจช่องของพินด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า EP 4 ค่ะ บาย